สวัสดีค่ะ ทริปนี้ยุ้ยกับพี่แมวจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดสระบุรีเป็นเวลา 2 วัน 1 คืนด้วยกันนะคะ และในทริปนี้เราก็มีภารกิจด้วยกันทั้งหมด 2 ภารกิจค่ะ อย่างแรกเลยคือยุ้ยจะพาน้องแบงค์ไปเที่ยวกับเราด้วยค่ะ น้องแบงค์ก็คือน้องชายยุ้ยนั่นเองเนาะ คือปกติแล้วอะเราอะจะอยู่กันคนละบ้าน ก็ได้เจอกันบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ช่วงปีที่ผ่านมาเนี้ยเราได้เจอกันน้อยมากด้วยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์อะไรต่างๆเนาะทำให้เราต้องเว้นระยะห่างกันนิดนึง ตอนนี้โอเคขึ้นหน่อยแล้วค่ะ เราก็เลยจะพาน้องแบงค์ไปเที่ยวกับยุ้ยด้วยนะคะ แล้วอีกหนึ่งภารกิจนะคะ ยุ้ยก็จะต้องพาเจ้า Mazda CX-5 คันนี้ค่ะ ไปเปลี่ยนยาง เพราะว่าเขาถึงรอบระยะเวลาที่จะต้องเปลี่ยนยางพอดี นั่นก็คือ 2 ปีหรือ 60,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ แล้วยางที่เราเลือกใช้ในวันนี้นะก็จะเป็นยาง Hankook ค่ะ เป็นแบรนด์ยางสัญชาติเกาหลีที่ได้รับความนิยมทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นในวงการมอเตอร์สปอร์ตหรือว่าทางรถยุโรปนะเขาก็เลือกใช้ยาง Hankook เนี่ยเป็นยางติดรถยนต์ออกมาจากโรงงานเลย แอบกระซิบนิดนึง รถ Audi Q3 ของยุ้ยนะคะ ก็ใช้ยาง Hankook เป็นยางติดรถยนต์แล้วเขาก็ import มาจากเยอรมันเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาที่เรานัดกับตัวแทนจำหน่ายไว้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนยางกันค่ะ ตอนนี้ยุ้ยก็มาอยู่ที่ Milestone Automobile นะคะ ที่ซอยทุ่งมังกร 8 เขตตลิ่งชันนั่นเองก็คืออยู่แถวๆบ้านยุ้ยเลยนะ แล้วยางที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นยาง Dynapro HP2 ค่ะ เป็นยางสำหรับรถ SUV ที่เหมาะแก่การวิ่งทางเรียบนะ คุณสมบัติเขาก็คือนุ่มเงียบ แล้วก็สามารถใช้ได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับยางที่เราเปลี่ยนวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในงบประมาณ 17,000 บาทค่ะแล้วก็จะได้ยางคุณภาพดีในงบประมาณที่น่ารักน่ารักตกเส้นละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เท่ากับว่าตอนนี้นะคะรถทั้ง 2 คันของยุ้ยทั้ง Mazda CX-5 นะคะแล้วก็ Audi Q3 ก็จะเป็นยาง Hankook ทั้ง 2 คันเลยค่ะ คือยุ้ยกับพี่แมวเนี่ยประทับใจตั้งแต่เราใช้ Audi Q3 แล้วนะ เพราะว่ายาง Hankook เขาเป็นยางติดรถยนต์มาจากโรงงานเลยแล้วลองใช้ดู คุณภาพดีแล้วก็เวลาเราวิ่งถนนเปียกถนนแห้งอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าการทรงตัวดีมากๆเลยค่ะแล้วที่สำคัญคือนุ่มแล้วก็เงียบมากๆด้วย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ยุ้ยก็จะไปรับน้องแบงค์แล้วเราก็จะไปเที่ยวกันที่สระบุรีค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้ยุ้ยก็มารับน้องแบงค์ที่บ้านแล้วนะคะ นี่เลยค่ะน้องแบงค์สวัสดีหน่อย
ครับ
<laughs> ไปไหนครับวันนี้
เที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหนรู้ไหม เจ๊จะพาแบงค์ไปน้ำตกด้วยไปไหม
ได้
ไปคาเฟ่ด้วยไหม
ไปคาเฟ่ไหม
รู้จัก
ได้
รู้จักคาเฟ่ปะ
ได้
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่าค่ะ
รัดเข็มขัดด้วยจ้า
รัดเข็มขัดด้วย
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม
ตอนนี้เราก็มาถึงที่สระบุรีกันแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ยุ้ยก็มาอยู่กันที่ Cafe Laura Bar and Restaurant อยู่ที่หนองแคค่ะ นี่ที่นี่นะเขาตกแต่งแบบสไตล์อิตาลีเหมือนกรุงโรมอะไรอย่างเงี้ย ให้ feel แบบอย่างนั้นจริงๆ ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้ว เราจะมาทานข้าวกันที่นี่นะคะเนี่ยเห็นไหมดูนาฬิกาเฉย หิวข้าวยัง
หิวยัง
หิวแล้วเหรอ
อยากกินอะไรอ่ะ
อยากกินอะไร
ชาบู
ชาบู
อยากกินชาบูไม่มีนะจ๊ะน้อง
ไม่เรากินหมูกระทะตอนเย็นนี้ได้ไหม โอเค ตอนนี้ไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ ไปเลย อาหารอย่างแรกก็มาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าจานใหญ่มากเลย จานนี้ 200 บาทค่ะ ก็เดี๋ยวอันเนี้ยให้น้องแบงค์กินก่อนเลยเนาะ เพราะว่าหิวกันแล้วค่ะ แล้วก็มีสั่งพิซซ่าไปด้วย แล้วเดี๋ยวพิซซ่าก็น่าจะมาเสิร์ฟตามมานะ หิวยัง กินเลยปะ จัดเลย นี่ค่ะพิซซ่าก็มาแล้วนะ ตามมาติดๆเลย อันนี้จะเป็นพิซซ่าไส้กรอกแล้วก็เบคอนค่ะ ได้กี่ชิ้นเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 ชิ้น คนละ 3 ไม่พอ คนละ 2 ครึ่งแล้ว <laughs> นี่น้องแบงก์ก็กินอยู่ เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าอร่อยปะ ชอบไหม <laughs> อันนี้ 299 บาทค่ะ แล้วเราก็สั่งเป็นเครื่องดื่มมาให้น้องเป็นช็อกโกแลตเย็นหวานน้อยนี่เลยของน้องเอาไป เย้ อย่างสุดท้ายของเราก็มาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นหอมทอดนั่นเอง จานใหญ่มาก จานนี้120 บาทนะ มาแบบจานใหญ่จริงๆ หอมใหญ่เขาวงใหญ่มากเลยเนาะ น่ากินมาก
จะกินหมดไหมเนี่ย3 คน
เนาะจะกินหมดไหม เยอะเหมือนกันเนาะ คือตอนแรกเราดูราคาก็ว่าราคาก็คือเรทร้านอาหารทั่วไปแหละ แต่ที่นี้เสิร์ฟเขาเสิร์ฟมาใหญ่มาก ไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้หรือว่าหอมทอดเนี่ยใหญ่มาก นี่คือกินสัก4 คนหรือ5 คนได้เลยนะ3 จานนี้
นี่ ที่สั่งเยอะเพราะว่ามีแบงค์มาแล้วเนี่ย
ใช่ อันนี้คือคนช่วยกินของเรา ใช่ไหม <laughs> เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็มื้อนี้หมดไปทั้งหมด 730 บาทค่ะ ได้ 3 จานใหญ่ๆ พร้อมกับน้ำดื่มอีก1แก้วนะคะ คือจานใหญ่มากแล้วก็นี่คือยังทานไม่หมดนะ พิซซ่าห่อกลับแล้วก็หอมทอดห่อกลับด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ ไปเที่ยวน้ำตกเย็นๆ ให้มันชื่นใจเนาะน้องเนาะไปไหม โอเค ไปน้ำตกกันค่ะเลยต้องเดินเข้าไป อ๋อ มีคนอัดวอล์กเห็นไหม อยู่ในสายเลือดไงบอกแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีค่าบริการค่ะ ค่ารถคันละ 30 บาท แล้วก็ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยคนละ 20 บาทนะคะ เราก็จะเข้ามาเดินชมธรรมชาติในน้ำตกตรงนี้เลย แล้วตรงนี้เขาเรียกว่าลำน้ำมวกเหล็กค่ะ สามารถมาเดินศึกษาธรรมชาติได้นะ ตรงนี้มีหลายจุดเลยดูสิ นี่เราอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็มีสถานีให้เดินทั้งหมดประมาณ 13 สถานี โอ้โห เราว่าเดินทั้งวันเลยอะ แล้วก็วันนี้ยุ้ยจะพาน้องแบงค์มาเที่ยวน้ำตกนะคะ มานั่งชมวิวกัน พร้อมยัง ไปสู้ๆไปเลย เดินเข้ามานิดเดียวก็จะเจอน้ำตกขั้นที่1แล้วอีก 50 เมตรเท่านั้น แล้วข้างๆเราตรงนี้คือสวยมาก โอ้โห เป็นน้ำตกแบบอลังการมากเลยอะ ใหญ่เนาะ ใหญ่มาก แล้วในนี้คือร่มรื่นต้นไม้เขียวชอุ่มเลยค่ะ ใครมาเที่ยวหน้าฝนแบบนี้ก็จะได้เห็นน้ำเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
เหนื่อยยังน้อง
50 เมตรเหนื่อยยัง
เหนื่อย
เหนื่อยตายแล้ว
ตายแล้ว แล้วจะไปเดินญี่ปุ่นได้หรอ
ได้
<laughs> และกิมมิคของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ เขาก็จะมีสะพานข้ามภาคอยู่ข้างบนนี้เลยนี่ ก็จะเป็นการข้ามจากภาคกลางไปสู่ภาคอีสานนั่นเองแค่เราเดินข้ามสะพานนี้เท่านั้น
ก็จะเป็นเขตจังหวัดของนครราชสีมาเนาะ
ใช่ปะเดี๋ยวเราเดินข้ามภาคกันดีกว่า เดินไกลมากเลย ตอนนี้ยุ้ยก็วาร์ปมาที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วนะคะ เดินข้ามสะพานมาประมาณ 30 วิเท่านั้น แล้วเดี๋ยวเราจะ move กลับไปที่สระบุรีเหมือนเดิมค่ะสำหรับที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนี่ยเขาก็จะมาเล่นน้ำกันนะเนี่ยเขาเล่นน้ำกันกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกเก็บไปหมดเลย แล้วก็มีที่ให้เช่าเสื่อให้เช่าห่วงยางด้วย ก็สามารถซื้อของกินด้านนอกอ่ะแล้วก็ซื้อมานั่งกินข้างในนี้ได้ค่ะ กิจกรรมเราต่อไปก็คือ เดี๋ยวเราจะไปซื้อไอติมนั่งกินชิลๆดูเขาเล่นน้ำเพราะว่าวันนี้ไม่เล่นน้ำ มีน้องมาด้วยเล่นน้ำไม่ได้ ก่อนที่เราจะเดินกลับไปสระบุรีนี่ฝั่งทางเนี้ยค่ะ ฝั่งทางที่อยู่ทางนครราชสีมา เขาก็จะมีน้ำตกชั้นที่2กับน้ำตกถึงน้ำตกชั้นที่7ด้วย ตรงนี้เลยแล้วก็เดินศึกษาธรรมชาติอะไรไปได้เรื่อยๆเลย ใครที่อยากมาออกกำลังกายมาเดินศึกษาธรรมชาติก็เดินข้ามฝั่งมาทางนครราชสีมาได้เลยนะคะ
อร่อยไหมครับ
อร่อย อันนี้ไอติมมินเนี่ยน แล้วก็มีอันนี้
คนนี้
white malt
แล้วคนนี้อร่อยไหม
ไม่มาก อร่อยมาก
แล้วน้องหมาล่ะ
มาเลียปากอดกิน
น้องหมากินไอติมเป็นด้วยเหรอ ก็บรรยากาศดีเนาะ
ใช่ วันนี้ที่เรามาวันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ลมแรงใช้ได้เลย อร่อย
ละลายยัง อากาศร้อน
ละลาย พี่มารีบกินเร็วๆ เดี๋ยวละลาย ตอนนี้เราก็นั่งกินไอติมชิลๆเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่นี่คือบรรยากาศดีมาก แล้วก็สะอาดทุกมุมเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าที่พักแล้วนะ ที่พักของเราในวันนี้ก็คือจะเป็นฟาร์มสเตย์ แต่คือไฮไลท์เลยอะมีห้องเดียวเท่านั้นที่สามารถพักได้ประมาณ 2-3 คน แล้วอีกหลังนึงอะก็จะเป็นแบบพักได้ 10 คนเลย จองยากมากๆด้วยค่ะ ไปกันเลย 1 2 3 เย่ดิ เย่ <laughs> นี่ได้ตาปั๊มแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพาสปอร์ตที่เวลาเราเข้าอุทยานที่ไหนก็จะมีนั่นเอง เพิ่งซื้อ เพิ่งมาเจอที่นี่
ไปมาตั้งหลายที่แล้วเพิ่งเคยซื้อ
เดี๋ยวเราจะปั๊มให้เต็มเล่มไปเลย ตอนนี้เราก็ได้ตากล้องคนใหม่ของช่องเราแล้วนะคะ ก็คือจะมาแทนที่พี่แมวนั่นเอง นั่นก็คือน้องแบงค์นั่นเองน้องแบงค์เขาเป็นคนที่ถ่ายรูปสวยมากเลยนะ ถ่ายแบบตรงแนวเลย นี่นางกำลังถ่ายแบบหันไปทางข้างหน้า ถ่ายถนนจ้า ไหนไหนไหนดูซิอันนอพี่แมวตกงานแล้วแหละเราอะ
ถ่ายนี้ด้วยถ่ายตรงพวงมาลัยด้วยเวลาเลี้ยว ถ่ายตรงพวงมาลัยเวลาเลี้ยวด้วย
อ๋อนี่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  เห็นไหมเห็นไหม
นะ
เห็นไหมมุมกล้องได้อ่ะ สงสัยยุ้ยก็จะตกงานแล้วแหละ พี่แมวก็จะตกงานด้วย เดี๋ยวพาแบงค์มาออกทริปอีกด้วยไหมบ่อยๆ ให้มาเป็นตากล้องอีกคนนึง ได้ครับ ได้ครับ <laughs> ตอนนี้ยุ้ยก็เข้ามาถึงที่พักของเราในวันนี้แล้วนะคะ วันนี้เราพักกันที่ Right Field Home Farm Stay and Cafe ค่ะ ที่นี่นะเขาก็จะมีบ้านพักทั้งหมดแค่2หลังเท่านั้นเอง ข้างในเป็นบ้านพัก ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ บ้านที่เราจะพักในวันนี้ก็คือบ้านนาข้าวค่ะ หลังนี้เลย น่ารัก หลังนี้นะคะ ราคาวันธรรมดาคืนละ 1,250 บาท รวมอาหารเช้าแล้ว2ท่านค่ะ แล้ววันนี้ยุ้ยพาน้องแบงค์มาด้วยเนาะ ก็เสริมเตียงเข้าไปอีก 250 บาท รวมอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันนะคะ หน้าบ้านของเราก็จะเป็นระเบียงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะเป็นบ้านไม้นะ ตรงนี้ แล้วก็มีเป็นเก้าอี้นั่ง2ตัวน่ารัก เดี๋ยวนั่งให้ดู นี่สวยปะ ในกล้องสวยไหมพี่
ในกล้องสวยมากเลย
สวยมาก แล้วข้างๆของเราตรงนู้นเป็นทุ่งนาเขียวๆเลยค่ะ แบบสุดลูกหูลูกตาเลย สวยมากๆใช่
นี่คือมีแค่ห้องเดียว
อันเนี้ยเป็นห้องสำหรับ 2-3 คน ส่วนบ้านอีกหลังนึงอ่ะก็จะสำหรับ 6-10 คน ก็มีแค่2หลังเท่านั้นเอง และไอเทมมาก คือจริงๆอ่ะยุ้ยอ่ะจะมาที่เนี่ยหลายรอบแล้วแต่ว่าเต็มค่ะ เนี่ยได้โอกาสมาพอดีเลย
โทรมาจองวันที่จะมาเต็มตลอด
เต็มตลอดเลยที่นี่ฮอตมากจริงๆ อ่ะไปดูข้างในห้องกันค่ะ เข้ามาถึงในบ้านพักนะคะ ก็จะเจอกับน้องแบงค์นั่งตากแอร์อยู่ค่ะ ห้องนี้ราคา 1,250 บาทเป็นห้องแอร์นะคะ เย็นไหมเย็นไหมเนาะ
ใช่ไหม
เย็นมาก แล้วก็มุมทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นมุมกาแฟนะ แล้วก็มีกระติกน้ำร้อน มีน้ำดื่มให้ตรงนี้ด้วย อันนี้คือเตียงเสริมค่ะของน้องแบงค์ น้องแบงค์นอนเตียงเสริม แล้วนี่ก็จะเป็นเตียงของยุ้ยกับพี่แมวนะคะ ก็จะเป็นเตียงขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้เลย มุมทางด้านนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะแต่งหน้าได้ แล้วมุมในห้องเขาเห็นไหมเป็นกระจกรอบอย่างเงี้ย เราสามารถ take view ได้รอบห้องเลยนะ เป็นวิวทุ่งนาแล้วก็ทุ่งนา
ฟาร์มสเตย์ไงสไตล์ฟาร์มสเตย์
ใช่ เก๋ๆแล้วฝั่งทางเนี้ยเขาจะมีเป็น prop อะไรให้เราถ่ายรูปเล่นได้ ตรงนี้เป็นเก้าอี้โยกเยก
ระวังหมีกัด
<gasps> มีกัด
โอ้โหท่าเวอร์มาก
นี่เก้าอี้โยกเยก แล้วทางด้านนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนห้องน้ำอยู่ใต้หลังคา ก็จะมีโถสุขภัณฑ์มีอ่างล้างหน้า ฝั่งทางด้านนี้ก็จะมีเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ นี่เลย แล้วก็สามารถชมวิวได้ด้วยเห็นไหม ในห้องน้ำก็ชมวิวได้ เป็นวิวทุ่งนาเหมือนกัน
ข้างนอกมีระเบียงอีกด้วยนี่ข้างหลังบ้าน
ใช่เดี๋ยวไปดูกันไหม
ไปดูกัน
นี่ค่ะ ออกมาทางข้างๆบ้านของเราก็จะเจอนาข้าวเลยค่ะ นี่เขากำลังออกรวงเลยนะ นี่โห
ตอนนี้คือเดือน
เดือนพฤษภาคมปลายเดือนพอดี
พฤษภาคม วันที่ 31
ใช่ สวยเลยอะนะข้าวตรงนี้สวยกำลังเหลืองและ อีกสักพักคงเกี่ยวแน่เลยอะนู่นเห็นภูเขาไหม
โอ้เห็นภูเขาไกลๆนู่นเลย
นู่น โอ้ สวยมากเลยที่นี่ บรรยากาศดีเนาะ ชิลๆ พอเรามองย้อนกลับเข้าไปก็จะเห็นบ้านของเราค่ะ หลังคาสีเขียวๆแบบนี้ เหมือนเรานอนอยู่ใต้หลังคาเนาะ
อืมใช่
น่ารักมากเลยเนี่ย น่ารัก แล้วตรงนี้เราออกมาได้ไหม เป็นหน้าต่าง
ต้อง น่าจะต้องออกมาจากข้างในนะ
หรอ หรือเราจะปีนไปนั่งตรงนี้ได้ไหม
ถ้าจะปีนยากอยู่ต้องเปิดแล้วโผล่หน้าออกมา
มาทางข้างหลังบ้านตรงนี้มาเจอประตูนะคะ น่าจะออกมาจากในบ้านได้แหละ เพราะว่าเห็นมีพรมเช็ดเท้าอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราไม่ได้ออกมา มีเตียงเสริมน้องแบงค์วางอยู่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระเบียงค่ะ นี่เป็นทางเดินให้เราไปเดินถึงจุดนู้นแล้วก็ถ่ายรูปเล่นได้ วิวจากข้างหลังบ้านพักของเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เป็นแบบทุ่งนากว้างๆอย่างนี้เลย สวย แล้วก็ข้างๆกันตรงนี้ที่อยู่บอกว่าเป็นบ้านหลังใหญ่อะเนี่ย อันเนี้ยก็จะพักได้ทั้งหมด 6-10 คน ใหญ่มากเลยอะ
อันนี้ใหญ่จริง
เนาะ ใหญ่มากๆเลยอะ แบบมาเป็นแก๊งเพื่อนหรือมาเป็นครอบครัว อันเนี้ยคือเหมาะมาก หรือว่าถ้ามากันเยอะก็เหมาไปเลย ปิดรีสอร์ทเลย
รีสอร์ทเลย
เพราะว่ามีแค่2ห้องเท่านั้นเอง แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวยุ้ยขอตัวไปพักผ่อนแป๊บนึง แล้วก็ไปทานข้าวเย็นค่ะ เดี๋ยวดูว่าจะทานอะไรดี ตอนแรกอะก็คือที่เนี่ยมีบริการหมูกระทะนะ แต่ว่าช่วงเนี้ยคือฝนมันตกตอนเย็นนะคะ เขาก็เลยบอกว่าขอให้ทานเป็นแบบอาหารจานเดียวอะไรเงี้ย ซึ่งที่เนี่ยก็มีบริการเหมือนกันค่ะ ส่วนเรานะคะ เดี๋ยวจะออกไปสำรวจรอบๆบริเวณนี้ดูว่ามีอะไรให้ทานบ้างค่ะ
อีกทีนึงอีกทีนึงไม่พอไม่เท่ากันเลยหนึ่งสองสาม
เอาพร้อมกันดิเอาใหม่
โอเค อ่ะอีกท่าหนึ่งหนึ่งสองสาม อ่ะแบงค์ไม่เปลี่ยน
เอาไม่เปลี่ยน
นี่ไง เดินมาตรงบ้านหลังใหญ่
ใหญ่ไปเริ่มเลย ยิ่งมาใกล้ๆยิ่งใหญ่
บรรยากาศดีเนาะตรงนี้
ใช่ ชิวๆ6 ถึง 10 คน
6 ถึง 10 คน โอ้โห
ได้ห้องนี้ไปเลยค่ะ
ระเบียงนี้นี่ปิ้งย่างนะ
จัดเต็ม จัดเต็ม นี่ไงเขามีเตาให้ มีถ่านให้ด้วย
อืม
ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม แล้วเมื่อกี้เขาก็มีถังน้ำแข็งให้เราพร้อมน้ำแข็งด้วย
อืม
แต่ว่าข้างในก็คือไม่ได้มีตู้เย็นนะ ก็มีเป็นถังน้ำแข็งให้
เป็นไงบ้างครับ มาเที่ยว
ไปเชียมา
ไปเที่ยวมา ไปเที่ยวที่ไหนมา
ไปจอด
ไปเลยนะ
ไปจอด
เหรอ ฟังไม่รู้เรื่องเลย แล้วตอนนี้หิวยัง
กินมา
หิวมาก ไปซื้อข้าวกินกันไหม
ได้
อยากกินอะไร
โกโก้โกโก้
อยากกินโกโก้ เอาโกโก้ในรถยังไม่ได้เอาออกมาเลย อยากกินอะไรอีก
ไก่ บัวไม้
ไก่กี่ไม้หนึ่งไม้เหรอ
ไก่ไม้
ข้าวเขียว
ข้าวเหนียว
อ๋อข้าวเหนียว อ๋ออยากกินไก่ย่างข้าวเหนียว
ปะเดี๋ยวไปซื้อไก่ย่างข้าวเหนียวให้แบงค์ดีกว่า ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดสี่แยกเสาให้นะคะ ก็จะอยู่ห่างจากที่พักเราประมาณ 11 กิโล ขับรถมาแป๊บเดียวเองเพราะว่าไม่มีรถเลย คือที่พักเราอ่ะจะอยู่อำเภอหนองแซง แล้วตรงเนี้ยก็คือเป็นอำเภอเสาให้สองอำเภอเนี้ยเขาก็จะอยู่ติดกับอำเภอเมืองเลยค่ะ ขับรถมาแป๊บเดียว ตอนนี้ก็คือมาหาของกินที่ตลาดนะ หรือว่าใครจะมาซื้อพวกของสดไปปิ้งย่างที่ที่พักก็ได้ น้องอยากกินอะไรนะ เมื่อกี้ที่บอก ไก่ย่างกับข้าวเหนียวใช่ไหม ไปหาไก่ย่างกับข้าวเหนียวให้น้องกันค่ะ ก็อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกะเพราไก่ค่ะ <laughs> มาซื้อตามสั่งกะเพราไก่แล้วก็มาซื้อ เป็นข้าวผัดหมูให้น้องแบงค์แล้วเดี๋ยวไปซื้ออะไรเพิ่มอีกนะคือร้านเจ๊เจี๊ยบเรียนด่วน
เรียนด่วนนะ
เรียนด่วนนึกว่าเจี๊ยบเรียบด่วน <laughs> ตอนนี้ยุ้ยก็กลับมาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ หลังจากที่ไปสำรวจตลาดมา คือของกินเยอะมาก แล้วก็ราคาน่ารัก ถ้าใครอยากจะปิ้งย่างเนาะก็สามารถไปซื้อของสดที่ตลาดเสาไห้ก็ได้ แล้วก็มาตั้งเตาปิ้งย่างที่นี่ได้เลยค่ะ แล้วในทริปนี้นะคะ ที่เราใช้ยาง Hankook ในการมาเที่ยวที่จังหวัดสระบุรีนี้ ความรู้สึกยุ้ยนะคือประทับใจมากค่ะ เพราะว่าเขานะทั้งนุ่มแล้วก็เงียบ แล้วโดยเฉพาะที่ยุ้ยแบบสังเกตนะคือเวลาที่เราขับรถผ่านรอยต่อถนนคอนกรีตอะเสียงเขาค่อนข้างเบาเลยค่ะ แล้วยุ้ยก็เลยถามพี่แมวนะว่าพี่ขับแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง พี่แมวเขาก็บอกว่าความรู้สึกก็คือนุ่มเงียบเหมือนกับ Audi Q3 ที่เราขับคันนั้นเลย ก็คือทั้งสองคันตอนเนี้ยใช้เป็นยาง Hankook เหมือนกันค่ะ ก็คือประทับใจมากๆเลยนะ แล้วตอนนี้นะคะทาง Hankook Thailand เขาก็ได้จัดกิจกรรมตามล่าหายาง Hankook ยอดนิยมนะคะ ทางแฟนเพจ Facebook ค่ะลุ้นรับกระเป๋านี่เลย ก็จะเป็นกระเป๋าเป้แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้เลยค่ะ สามารถใส่เสื้อผ้าไปเที่ยวไปฟิตเนสอะไรก็ได้เนาะถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ ที่แฟนเพจ Facebook Hankook Thai Thailand นั่นเองค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวยุ้ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถไปกดจากลิงก์ได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้เราขอตัวไปทานข้าวเย็นก่อนนะ ซื้อของมาเยอะแยะเลย ได้ข้าวเหนียวไก่ย่างของน้องแบงค์ด้วยค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตื่นมาเช้านี้นะเราก็มาทานอาหารเช้ากันเลยค่ะนี่เลย อาหารเช้าของเราก็จะเป็นข้าวต้มหมูสับนะแล้วก็มีไข่ลวก มีขนมปัง และที่สำคัญคือให้เครื่องดื่มด้วยค่ะ เป็นเครื่องดื่มของที่คาเฟ่นี้เลยนะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มร้อนคนละ1แก้วค่ะ ยุ้ยก็สั่งเป็นคาปูชิโน่แล้วก็อเมริกาโน่ร้อน ส่วนของน้องแบงก์ก็จะเป็นโกโก้ร้อนนั่นเอง นี่เราก็มานั่งอยู่ในคาเฟ่ คาเฟ่เขายังไม่มีคนเลยนะ ตอนนี้ก็คือคาเฟ่นี้เป็นของเราค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปทานข้าวกันนะคะ
เป็นไงบ้างครับรสชาติอาหาร
อร่อยไหมเนาะ
อือหือ
ข้าวต้มอร่อยเลย รสชาติดีไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้ แต่พี่แมวคือปรุงแน่นอน พี่แมวเป็นคนกินข้าวต้มแล้วชอบปรุง
ใส่พริกป่นวันนี้นี่กินตุ้ยๆเลยนะ
โชว์กล้องอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยคือคำเดียว โอ้ ไข่ทั้งลูกกินคำเดียวจ้า
เป็นไงได้กินโกโก้แล้ว กินยังโกโก้เย็นไอโกโก้ร้อน
ดีไหม ดีใจไหม <laughs> ในส่วนของคาเฟ่เขานะคะ ตอนแรกที่เรามองออกมาจากข้างนอกใช่ไหม ก็จะเห็นเป็นบ้านน่ารักน่ารักอยู่สองหลังสีขาวๆ แต่พอเรามองเข้ามาเฮ้ยในสวนเป็นแบบนี้เลย น่ารักมาก เป็นเก้าอี้ชายหาดให้นั่ง แล้วก็มี ดอกไม้ เป็นดอกไม้ปลอมนะ เขาปลูกไว้เต็มเลยเรียงรายตรงนี้นะคะ ในสวนร่มรื่นมากเลย แล้วก็มีมุมให้นั่งหลายที่เลยค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวสระบุรีลองมาคาเฟ่นี้ก็ได้นะคะ Life Feel Home Farm Stay and Cafe ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปพักผ่อนต่อที่ห้อง
ใช่ เพราะว่าเช็คเอาท์ตั้งเที่ยงเนี่ย ตอนนี้เพิ่ง10 โมงเอง เดี๋ยวไปชิลๆต่อที่ห้อง
แล้วน้องคนนั้นกินอิ่มไหม
กินอิ่มไหม อิ่มปะ
อิ่มอะ
อิ่มมาก
อร่อยไหม
อร่อยไหม
เยี่ยมมากไหนเยี่ยมมากไง เอ้ยเยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก สำหรับทริปสระบุรี 2 วัน 1 คืนของยุ้ยนะคะ ในทริปนี้ยุ้ยก็พาน้องแบงค์มาเที่ยวกับยุ้ยด้วยค่ะ เราก็ไปทั้งคาเฟ่เนาะไปน้ำตกแล้วก็มาพักที่พักแบบโฮมสเตย์ฟาร์มสเตย์น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ Life Feel Home นะที่นี่คือแบบน่ารักเหมือนเรามานอนบ้านญาติเลย ชิลๆสบายๆ มีวิวภูเขาวิวทุ่งนาแบบนี้นะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาเที่ยวจังหวัดสระบุรีกันนะ อยู่ใกล้กรุงเทพมากๆเลยค่ะขับรถมาประมาณแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองสำหรับวันนี้นะคะยุ้ยขอตัวพาน้องแบงค์กลับไปส่งที่บ้านก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากให้ยุ้ยพาน้องแบงค์ไปเที่ยวอีกคอมเมนต์มาได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยค่ะ แล้วก็ฝากเพจ Follow me ตามฉันมากับ IG ของยุ้ยด้วย ไปดูรูปสวยๆกันได้เลยนะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย นี่ลาไปด้วยทุ่งนาค่ะ ตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้วนะ